ที่ผมบอกนะครับช่วงที่ลงเขาช่องตะโกนโนนดินแดง
สวัสดีครับ
นะครับ
ช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับ
คาดแท่นคาดระเบิด นะครับวันนี้ต้องทำการเปลี่ยนทั้งวันทั้งคืนตอนนี้เดินทางมาอยู่นะครับไก่สีหอดหลังจากมันก็คงสิติดตามบ่ท่าน
อัปเดตสถานการณ์ตอนนี้ครับจอ จอกำลังจะมาถึงเลยพี่น้องครับแต่ว่า
ยันพี่น้องเสียเวลาเวลาในการเบิ่งการชม
ได้เวลาการแสดงแล้วครับ
อันนั้นเป็นเพียงส่วนประกอบกับพี่น้องครับแต่ผลงานการแสดงบนเวทีเรามีให้กับท่าน
วันนี้เราแสดงอยู่สุรินทร์พี่น้องสุรินทร์ครับผม
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระภูมิเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตณสถานที่แห่งนี้จงช่วยประสานประทานพรให้กับลูกหลานสาวน้อยเพชรแพงในรอบค่ำคืนนี้
คนหลายครับพี่น้องผม มาแสดงสุรินทร์ทุกเทื่อคนบ่เคยหลายครับเดี๋ยวผมถ่าย ถ่ายเบิ่งครับ
เปิดทำการแสดงด้วยความราบรื่นอย่ามีอุปสรรคสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาขวางกั้นเปิดทางเปิดป่าเปิดฝน
ถ่ายผู้คนให้เบิ่งครับเพราะว่าคนหน่อยคนหลายปานใดเนาะ
เปิดโชคเปิดชัยเปิดโชคเปิดลาภให้กับพี่น้องเฮาที่มาเที่ยวการเที่ยวงานเปิดเปิดลาภให้กับทางทีมงานผู้จัดเปิดโชคเปิดลาภสำหรับพี่น้องที่มาร่วมการร่วมงานสู้ผู้สุคนสำหรับรอบค่ำคืนนี้
ปกติแล้วมาสุรินทร์คนบ่ค่อยหลายครับสาวน้อยมาแต่รอบนี้ผมว่าหลายครับ
ขออนุญาตทำความเข้าใจกับยูทูบเบอร์ทุกๆช่องนะครับตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไป ขอแจ้งอย่างท่านนะครับขอความร่วมมืองดการไลฟ์สดทุกๆช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทางเพจหรือทาง TikTok เพราะเป็นลิขสิทธิ์ของทางวงนะครับหากท่าน ถ่ายทำเป็นคลิปเพื่อลงเราไม่ว่านะครับขอบพระคุณในการโปรโมทของท่านขอบคุณเป็นอย่างสูงอีกครั้งหนึ่งครับ บริษัทคำคูณศรีสุขจำกัด สื่อโฆษณาสื่อมีเดียที่ได้มาตรฐานที่หวานผู้เชี่ยวชาญร่วมกับปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณปุ๋ยรุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไรเกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณเครื่องดื่มโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามินบีผสมสารสกัดจากโสมขวดใหญ่แค่สิบบาทวิวแอปซีรีส์วาไรตี้เกาหลีที่มีภาคไทยและอีสานเยอะที่สุดในโลกดาวน์โหลดบนมือถือหรือดูผ่านเว็บได้ทุกที่ วี ไอ ยู อ่านว่าวิวใครๆก็วิวได้อาบน้ำครั้งคราใดฟองสบู่เยอะสะอาดตัวสบายกายผิวเนียนหน้าขาวใส
แปลกตรงที่ว่า เก้าอี้ครับพี่น้องครับ เพิ่นนั่งเก้าอี้พี่น้องครับ
ต้องสบู่สมุนไพรอิงอ่อน
นั่งเก้าอี้ครับมีมี
สวยจริงต้องอิงอ่อน ฝ่ายลาย
มีที่นั่งปูสากับใกล้ๆหน้าเวทีครับ
น้ำยาปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นเดไลท์หอมสดชื่นนานสามเท่าผ้านุ่มปูรีดเรียบง่ายใช้ได้ทางครอบครัวกับวิทยุใหม่สาวน้อยเพชรแพงกับลำเพลินไอดอลโชว์
ลำเพลินไอดอลโชว์ ลำเพลินไอดอลโชว์ ชนเสน่ห์อีสานสร้างสรรค์ผลงานอลังการงานโชว์ สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงทั่วแดนอีสานเหนือใต้ออกตก ก็พบความสนุกสนาน
มอบความสุขให้แฟนๆฝากในอ้อมแขนท่านช่วยเมตตา สร้างสรรค์ผลงานให้หน้ากล้องก็เพื่อพี่น้องชมอยู่หน้าหาน ก็มาร่วมกันสืบสานและสร้างตำนานให้ลูกหลานต่อและสร้างตำนานให้ลูกหลานต่อ ลำเพลินไอลำซอ ลำเพลินไอลำซอ สอนเสน่ห์อีสานสร้างสรรค์ผลงานอลังการงานโชว์ สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแล้วนะครับ ขอเสียงแดนเซอร์หน่อยแล้ว มอบความสุขให้แฟนๆฟังในอ้อมแขนท่านช่วยเมตตา สร้างสรรค์ผลงานให้ดังก้อง ก็เพื่อพี่น้องชมอยู่หน้า ออกมาร่วมกันเสริมสร้างเราสร้างตำนานให้ลูกหลานสะออนเราสร้างตำนานให้ลูกหลานสะออนลำเพลินไอดอลโชว์ ลำเพลินไอดอลโชว์โชว์มนต์เสน่ห์อีสานสร้างสรรค์ผลงานอลังการงานโชว์ลำเพลินไอดอลโชว์ ลำเพลินไอดอลโชว์โชว์มนต์เสน่ห์อีสานสร้างสรรค์ผลงานอลังการงานโชว์
ถามจริงๆคนดี ว่าความสวยนี้คุณได้แต่ใดมา เป็นส่วนผสมของ